นะครับสิไปหาแนวกินสู้พี่น้องกินได้ป่ะนี่ ตึกแหนะครับจานไม่ถ่ายแล้ว จานไม่ถ่ายอยู่น้อง <laughs> เดี๋ยวจะเอาแหไปให้จานไม่ดึกนะครับบ่หัวแล้วสิเป็นเทศวาวเก่งเพิ่นดิตึกแหเก่งบ่ <laughs> ตอนนี้บ่มีแนวกินให้พี่น้องกินกันเลย เสียอาจารย์ไม่ตึกแหนะครับ ตึกแหเอาปลาอยู่ในสาเจ้าของนี่ละ <laughs> จักสิได้บ่ได้เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันอาจารย์ไม่ ไหวทักพุดดีโอ้ยผู้คน เตรียมตัวถ่ายแล้วครับอาจารย์ไม่ครับ <laughs> เวิ้งพี่น้องครับเปียดวาวเก่งตึกแหเก่งบ่ <laughs> คือว่าเนาะอาจารย์ข่อยมื้อนี้เนาะไปเบิ่งนะครับ
ตามไปเบิ้งครับตาม
คุณน่ะว่านแหว่าน เหมือนว่ามันสิคืออยู่ติอาจารย์
มาว่านลงมันยังไปใส่นี่ยังว่าวานนี่ว่านเที่ยนึงแล้วนี่ว่านเงี้ยให้กินจังซี่ว่านแหลงไปมันมีจัดเลยมันบ่เห็นมันเลย
โอ้อาจารย์อาจารย์ อาจารย์เงี้ยเราว่านเงี้ยล่อไว้ เอาเงี้ยล่อไว้ให้มันมา โอ้มันก็หลายอยู่ด้วยอาจารย์นี่
หลายเดี๋ยวไปว่านแหลงมันบ่ถึง มันจะมันไปจังไดนี่
<laughs> มึง มึงอาจารย์ไม่เสี้ยนวาว เสี้ยนวาวนี่ไปวันแหสิเพียงไหน <laughs> โอ้ยบักใหญ่เลยนี่
บักนิ่น
นี่ใหญ่เลย ตัวใหญ่เลยครับอาจารย์มึงอาจารย์ไม่เราถือวัน เพียงไหน
เอาว่าลงมันถึงบ่ถือปลาน่ะที่เดียวนี่
ตัวใหญ่ก็มีนะครับตัวน้อยก็มีตัวใหญ่ก็หลาย ห่างแหแล้ว ไม่หวานลงไปอีก นะครับพี่น้องเด้อพี่น้องจิ้มวาวตอนนี้บ่ได้เรียนหรอกวาวอาจารย์ไม่ <laughs> อาจารย์ไม่ก็ว่าอาจารย์ตองปีบ้า <laughs> โอ้ยลูกศิษย์ก็จังทีละ อาจารย์พาเปลี่ยนกันลูกศิษย์ก็เลยเปลี่ยนไปน้ำเชื่ออาจารย์ <laughs> โอ้ย เจ้าก็มวนพี่น้องนะครับผู้ให้ก็มีผู้ ว่าก็มีก็สร้างเพิ่นเถอะ โอ้บอกไงเลยอาจารย์มี
เดี๋ยว เอามาใกล้ๆฟังนี่ละ
เมงเต็มเต็มเลยป่ะนี่ เต็มเต็มเลยครับพี่น้องครับเต็มเต็มครับ
เตรียมเสียงเสียงว่ามันถือป่าเพราะโตหรือว่าถือนี่
เต็มเต็มครับ อาจารย์ครับ เต็มเต็มครับอาจารย์ไม่ครับ
เดี๋ยวเอาตีนมึงก่อนหามันมีงาไหม
มึง เรียบตีนซะก่อน
หามันมีงาไหม
อาจารย์ไม่เรียบตีนแล้วนะครับ เรียบตีน
ดินแก้นใช่หรอ
เปลี่ยน
คือว่าต่ำแหจังเม็ดนี่
มันมันที่ฉลาดแท้
ตื่นกับหัวตื่นอยู่แต่ว่าบ่ต่ำจังเม็ดนะ
มันต่ำมันธรรมดามันต่ำมันตรงนี้ไพ่จดจวดเนาะอาจารย์เนาะ
กับอีกอย่างแหมันตึกตักตึกตักดิถ้าแหบ่หันลงดินนี่
แม่นครับ
โอ้ยโชว์น้อยใช่
โอ้ยตกแล้ว อาจารย์ไม่มุดแล้วครับ <laughs> ขาสีฟ้ากี่ดี <laughs> ไม่ได้อาจารย์
ตัวน้อยอยู่
<laughs> ตัวน้อยอยู่
เดี๋ยว
ตัวน้อยกับพี่เดียวนี่
มีมันมีหลายตัวอยู่
<laughs>
มันเดี๋ยวมันได้บ่ได้อยู่นี่
เอาคือว่าห้าวรถ
ถ้าว่าย่านมันบ่อยู่นี่
แหมันมีตองอยู่เด้แหมันมีนี่เด้แหหยิบอยู่เด้ เมื่ออาจารย์ไม่ครับ เอาอีกแล้วมุดอีกแล้วเอาแล้วชินชิน
เดี๋ยว
แล้วแล้วปัตตะเพียนเร็วเร็วเร็ว ดูทวนเลย หนึ่งตัวนะครับผ่านไปแล้วหนึ่งตัว
โอ้โอ้เสร็จแล้ว
ไม่ ห้าวรถอาจารย์ไหม
ปลาน้อย
มุดอีกแล้วครับมุดอีกแล้ว อาจารย์ไม่เชียนเชียนมาแล้วเชียน อาตะเพียนอีกแล้วครับ ปั๊บเห็นว่าอาจารย์
ไป
โอ้แม่น้องหมวก
โอ้ยหมวกจี
ต่ำ มันแล่นมาต่ำหมวก
แล้ว ได้อีกหนึ่งตัวนะครับ
โอ้ยน้ำเลิกจานตอง
น้ำเลิกจี
แมนลงไปหันนี่ตื้นนี่ซื่อเลยนี่
ปลาตะเพียน
เฮ้ย
นี่ครับ
น้ำเลิกน้ำเลิก
เมืองอาจารย์ไม่มานี่ แต่ว่าอยู่ในแหนี่หลายเยืนบ่อาจารย์
นี่อยู่
มีอยู่นะ
ยักษ์สิมันเอาสิออกบ่ออกขนาดน้องหันมันจับหลายตัวใช่ไหม
บ่ออกดอกบ่ออกดอกตัวแล้วครับ
สองสามตัวหรอก
ปลานิ่น
ตัวน้อย
ตัวนี้คือที่เป็นตัวเมียนเติบอยู่ คิดว่า
โอ้สองตัวพุ่นนี่
สองตัวตี
สามพุ่น มันเห็นอยู่เลิก
<laughs> เมื่ออาจารย์ไม่ครับ
โอ้ทงกลางน้ำเลยแบบ
เดี๋ยว
ว่าน้ำเลิกว่านั่นเดี๋ยวนี้
โอ้ย ลงไปหันมันถ่วมหัวพุ่น
<laughs>
นี่อยู่หมองมันตื้นนี่นี่
หมดอีกแล้ว ลงอีกแล้ว <laughs> จันไม่ลงอีกแล้ว
เออ ตีนหลังข้างในท้องฟ้าเนี่ย ก็เห็นยังเนี่ย
ได้มาแล้ว เอายิน เอาเลยมาดิ หนึ่งตัว ปลาตะเพียนนะครับส่วนมากมีแต่ปลาตะเพียนมันสากกับมู
มันช้า ป่านอื่นมันเร็ว
จับเอาลูกจับเอา
ไปมานี่นะ
ปลาแดง
โอ้ยปลาแดง
ปลาแดงปลานิ่นแดงนะครับ แต่อาจารย์ก็เอาคือเก่าบ่ว่ายันมันไม่ได้กิน
เยอะ
เรียกมันเห็นว่าจะเป็นลูกแม่นี่
ว้าย
เออ
เรียบร้อยนะครับเอา
ตอนนี้ไม่เด้อ
เอาปลาแดงอีกแล้วมาลูกเร็ว
ปลาแดงมาแล้วเหรอ เงาเฮ้ยแดงแท้
ข้าแหดิ
อยู่ในแหเพิ่น
นี่แหดิ
บอกไงเลย
บอกไงบอกไงอาจารย์ได้บอกไงวะนี่ พี่น้องครับสู้ โอ้โหโอ้บอกไงครับ
พี่มือหนึ่ง
บอกไง สองตัวดิ
ฟังโดดตะวันได้บอกไงตัวเดียว
<laughs> ได้แล้วครับอาจารย์ได้มาแล้วบอกไงครับบอกไง
เอาตั้งไว้ลงลงมาหนีมา
อาจารย์ไม่ได้ปลา อันนี้ไงนะครับเดี๋ยวลงเป็นมัวอาจารย์ไม่
เดี๋ยวมันต้องต่ำขาตั้งตั้งตั้งอยู่เพีย เอาเจ้าตัวนี้ไว้ มันหลายตัวอยู่ดิ
หลายตัวอยู่พี่น้องหลายตัวอยู่
เพี่เหยียบอยู่ผีไว้
แม่
เอาจับตัวนี้ไว้นะมั้ง
ง
จับไว้ก่อน
เดี๋ยวอาจารย์ต้องจับเด่นๆกัน อู้หลายตัวครับพี่น้องหลายตัว
เฮ้ยตัวนึงไงแท้
ปล่อยตัวนั้นก็ได้
ปล่อยเลยสิ
ปล่อยตัวนั้นเอาตัวนี้
ปล่อยตัวหน่อยเอาตัวใหญ่
แม่นเอาตัวนี้ไว้ก่อนยังเฝ้ายังเฝ้าหามองมันก่อนนี่
เฮ้ยดูได้แล้วบ่อย
ได้ต้มแล้วไม่ยังไงไม่ยังไงได้ต้มแล้ว
เออ
โอ้ โห
เดี๋ยวเฝ้าเฝ้า เย็นเย็น
ไม่ยังไงได้ต้มแล้วครับ
เออ มันยังมีอีกอยู่มันนี่สิถือมันบ่ ตัวใหญ่ได้ยังต่ำอีกอยู่
ตำยินบ่
แม่น เจ้าเดี๋ยวสิปล่อยมันได้จานสองตัวนั้น
เขาไปล่วงไปจับจับเหงือกเลยเหรอครับเดี๋ยวผม
เอาละเอา
เป็นวิธีการจับเหงือกเอา
เอา เฮ้ย ค่อยฮื้อค่อยฮื้อเขาในตีนแฮะเลยวะ
เอาไหนก้อนละบัดนี้ เอาไหนก็แล้วกัน
คือฮื้อเขาซื้อจานตองละ
เอาก็เอาก็ไม่
เดี๋ยว ม้วนเลยครับจันไหม โอ้ปลาน้อยกับติดตัวนี้ไหม
ติดมันยังหลายโตอยู่ห่วย หาวิธีเอาเบิ้ง
วิธีการแบบ จันไม่เรามันดัดอ่า เฮ็ดเบาเก่งนี่พี่น้องเลยครับตึงแหกับเก่ง บ่เก่งยังไงปลาซ้ำขังไว้
เฮ้ย
ปลาซ้ำขังไว้เนาะ
มันก็สิตึกว่าได้บาทเดียวนั่นล่ะ เพราะว่ามันนั่น
โอ้จะได้จิต
จะต้องนำนำระวังน้ำลายอีเผามันด้วย
เหยียบอยู่นี่สามผุนบาท
โอ้หลายครับ
จับได้ไปอยู่นี่
จับได้อยู่แต่ผมจะมันทุด
จับไม่รุดมือ
ครับ
<laughs> หาวิธีดีๆมันได้ตัวเดียวเท่านั้นว่าไปให้เขา
มัน
ถ้าตอนย่อขึ้นมาก็ได้
มันมีตัวเดียวพอได้อ้างเพิ่นเด้อเดี๋ยวนี้
เออ เดี๋ยวรู้เท่าในโอกาสเดียวเห็นไหม
หลุดนี่เรียบร้อยเลยเดี๋ยวนี้
ขึ้นเลยคอยคอยเฟี้ยมาน้ำน้ำนี่ คอยยางมาน้ำน้ำอย่าให้มันโผล่น้ำ เออพี่มาทางมันเนิ่นๆพี่
ตาตอง
หันหน้าได้กล้องไปเลี้ยงดอก
เฮ้ย วัดเตอร์
แล้วครับพี่น้องครับ นี่จะว่าจานตองบีบจนขี้แตก ย่านบ่ได้ครับ นี่คือ ปนดิน
โอ้ไปนี่เยอะ
ย่านไม่ใช่ยังไงบ่ได้ต้มครับ
เออ
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ว
เอาคนนี้กินสวย
เอา
อืม
เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ เบิ้งพี่น้องเบิ้ง เดี๋ยวจะว่าบ่หมัน
ติดแปะทุตาพุ่น
พี่น้องเบิ้งครับทุกตาเลย
เออ
โอ้ จันไม่เราก็เห็ดวาวเก่งแล้วก็ วานแหมันเลียนพี่น้อง
บ่ได้เลย
เนี่ยปลานิ่นใหญ่ตัวเดียวโอ้เที่ยวเดียวพอแล้วอาจารย์
แม่มทีเดียวนี่ละ
เอา
บ่อีรอบข้าน
อาจารย์ไม่เอาเดียวเดียวนี่แหละมันโม่อีหลอกกันมัน เรียบร้อยแล้วครับนะครับเอาพ่อกินแล้วพ่อกินแล้ว
เออ
โอ้ย มันสุดยอดพี่น้องนะครับหนองเบิ่งเพิ่นน่ะ
น้องเป็นไรผุนเนาะ
พูดน่ะบอกกว้างครับพุ่นน่ะปูนหอดพุ่นครับขอบคุณสมองสวรนะครับคลิปนี้จบไปซ้ำนี้สักก้อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับอาจารย์ไม้ครับอาจารย์ตองสวัสดีครับ